หรือว่าเป็นเพราะว่ามืดเอ้ยทำไมสายลมเป็นสีแดงวะ เนี่ยไอ้มอส
พัดลมแดงไง
เนี่ยไอ้มอสมึงได้ทะเลแดงแล้วเว้ยโอเคตรงไปตรงไปตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อย
มันร้อน
ว้าวทะเลแดง
ๆเอาสายลมสีแดงไปก่อน อุ้ย ไอ้เจ้ากูตกใจนะเนี่ย อย่าเฮ้ยเฮ้ย
แม่งเต็มหัวเลยไอ้เหี้ย
ทุกคนทุกคน
ใช่แล้วจริง
เดี๋ยวกูเรียกแก๊ปมาก็ได้วะ อ้าโล
แม่งเต็มหัวเลย
เฮ้ยมันรีเลือดเองด้วยนะเว้ย
เมอร์เมดแคปไง
โอเค
อืม เพลงนี้มันเรียกเมกะโลดอนไม่ใช่
เออ ไปเรียกเมกาโลดอนเลย แล้วเราก็จะตายกันให้หมดเนี่ยแหละ โอ้เรือแล่นเร็วมาก
ไอ้เจ๊ถือชาไข่มุกทำไม
ฮะ ไหนว่าชาไข่มุก เออชาไข่มุกว่ะ เลี้ยวขวาอีกนิดนึงเลี้ยวขวาอีกนิดนึง
มึงเตรียมใจกันหรือยังกูถามหน่อย
ฉันน่ะเอาหัวใจไปที่เกาะเรียบร้อยแล้วนะ3 2 1ถอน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 จะชนจะชนจะชนก้อนหิน
ถอนสมัย
เจ้าก้อนหินเออ
กำค้างไว้ทำไม
กูถอยสมอได้ตอนเนี้ย
กูไอ้คนถอนนี่เจถอนตัดหน้ากูไปแต่
อ้าวใจมึงผิดนะเนี่ย ตักน้ำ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 
โอ้
ไอ้เจ๊ผิดอะไรอ่ะเจ๊
มึงว่าน้ำทะเลในเกมนี้มันเค็มเปล่าวะ
บ้านะ
เกมนี้ก็เฮียอะไร
จิ้มดิ
น้ำทะเลคนเค็มไม่ใช่เหรอ
ที่ถังระเบิดเยอะ
เฮียเสียงเหมือนอีเฮียนั่นเลยอีนั่นน่ะอีพายทะเลพวกพายอะ
เฮ้ยกูได้กล่องอะไรไม่รู้ต่างแดน โอเค
เสื้อผ้าต่างแดนปะ
โอเคต่อไปแล้วไงต่อ ไปตาม
ตามเข็มทิศไป
เข็มทิศใช่ไหมโอเคได้เลย มันคือเข็มทิศของแจ็คสเปโร่ ไฟความ
ตอนนี้
บิ๊กซี่
ร้อนอีกไม่นานมันจะเป็นความจริงนี่ไงมันมาละมันพูดละบ
ชื่ออะไรนะ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ริกซี่ <laughs> บริกซี่
มึงล่อมันมาได้ไหม
รอได้ปะเนี่ยรอได้ปะเนี่ยรอได้ปะเนี่ยเออ
นี่ไงกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูไม่คุยกับมึงไอ้เปรต
มึงล่อมันมาดิ
อ้าว
มึงล่อมันมาดิ
อ้าว
โอ้
โอ้ย เฮ้ยไอ้บิ๊กซี่ตัวนี้มันมีปืน
มันมีมาตั้งแต่แรกแล้ว
มันก็มีปืนตั้งแต่ตอนต้น
เอ้าเหรอ
มึงบอกไปชั่วโมงไอ้เหี้ยมึงไม่รู้ว่ามีปืน
<laughs> เอากูไม่รู้กูไม่รู้ ว้าย
I'm killing
เนี่ยมันว้าไปมันว้าไปว้า
chilling
บอก
มาว่ะ
มึงวิ่งมาทางนี้วิ่งมาทางนี้ มาทางกูได้ไหม
เจ๊กูกำลังจะตายเราชุบ
เฮ้ย
โอเคไม่ตายแล้ว
เราต้องมีฝ่าย support หนึ่งคน
มึงพามันวิ่งมานี่ไหม
โอ้ย
เออ
ไอ้กูตกทะเลเอื้อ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 
พามันมาพามันพามันมาพามันมาพามันมา
มึ
ไอ้เหี้ยป
มันตามแบบสมุน
กูรอด
ลายังดิบอยู่เลยเว้ย เวนเอ
สมุนมั้นตาม
ย
ลูกน้องไม่ตาม
เออเดี๋ยว
คือลูกน้อง
<laughs>
ตามหัวหน้าไม่ตามไม่เหี้ย
ตามมันตามเดี๋ยวมันก็เดินมาเรื่อยๆไอ้เหี้ยนั่นมันแค่เบ็ดอยู่
มา ส่งลูกน้องมาส่งลูกน้อง
มันไม่เบียดหรอกเหี้ยมันก็อยู่ตรงที่เนี้ย
โอ้ย
ไอ้มันเคยเดินตามกู
ไอเชฟ
โอ้ย
ออกเกือบออกออกก่อนเลย
มันติดไอเชฟอ่ะ
ฮะ
ไอเชฟมึงออกมาดิ
ออกมาไหนอะนี่ไงกูมาแล้วเนี่ย
ไม่มึงเบ็ดมัน
ฮะ
ดึงมันมาดึงมันมาดึงมันมา
รอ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 ดึงไปปืนใหญ่
นี่คือไอ้นี่คือสรุปว่ามัน target กูใช่ไหม
เออ
โอ้ยมันยิงกูจังเลยเนี่ย
เอาวับไปไหนแล้ววะ
โอ้ย เฮ้ยกูจะตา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 ยเออกูตายกูตายกูตาย
ที่ไหนนะเชี่ย
ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย
กูโดนอ๋อไม่ได้โดนยิง
เอ้ยยิงได้ยิงได้ยิงได้เจด่วนเจโลลูกกระสุนปืนมา
support support เออนั่นแหละสวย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 
พวกมึงไปเต้นพวกมึงไปเต้นกันบนนั้นก่อน
เออ
หลังเจ็บ
อ้ากูตายอีกแล้วกูตายอีกแล้ว กูหัวโลนเลยเนี่ยกูหัวโลนเลย
เฉียยิง
ทีม
โดน
กูกลับมาเกิดใหม่แล้ว
โอ้โห โหตายยากโคตร มึงมาช่วยยิงปืนแล้ว ไอ้วับแล้ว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 
ล่อคนนึงล่อคนนึงเดี๋ยวกูกลัวมันหาย
ไอ้บุ๊กขึ้นมาช่วยห้าเดี๋ยวมันหายบุ๊ก
โอ้ยกูติดอะไร
เฮ้ยเอาทำไมอ๋อมาแล้วมาแล้ว
เออ ไอ้ตรงนี้กูยิงไม่ได้
เออ
กูยิงไม่ถึงว่ะ
ยิงไม่ถึงรอมันมารอมารอบุ๊กรอมันวับรอบนึง
เออ
บุ๊กเดินไปทางซ้ายบุ๊กเดิน
มึงยิง
มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยกูมาละกูมาละกูมาละ
ไปทางซ้ายรัวๆเลย
มึงยิงลูกสมุนไอ้นี่ไปก่อน
ไอ้ฉลามเจ็บ
เฮ้ยแย่ละ
ฉลาม
โอ้โหมันกูจะเจอทุกอย่างเลยไหมเนี่ย
กูหนีผีกูจะมาเจอฉลามอีกไอ้สัตว์พ่อมัน
เฮ้ยกระสุนหมด
หนีผีป่าฉลามอ่ะเอ้ยมึงยิงฉมวกมึงยิงฉมวกดิมึงยิงฉมวกดิ
ใหญ่จะตายแล้วปืนใหญ่ก็ไม่อยู่ไอ้สัตว์อ๋อ
โอ้ยโอ้ย อือหือ อืม
เดี๋ยวมันล็อกเออนะมันล็อกเออ
มึงยังไงอ่ะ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  โอ้ย
เฮียนี่ขนาดกูใช้ปืนใหญ่กันนะเนี่ย
โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวกูต้องไปเอาอาหารก่อน
ไอ้บ้า
อาหารอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้ว่ากูต้องไปหาตามกล่องก่อนนะ
เฮียปืนใหญ่มัน
นี่อะไร
มีก่อน
damage เท่าลูกปืนปกติวะไอ้สัตว์ ว้าไปไหนแล้ววะ ที่เดิม
นี่
โอ้โห
หน้ากู
อืม โอ้โหมีแต่ไม้
ยิงไม่ถึงอ่ะ
เชยมีแต่ไม้มีแต่ไม้
ไม่โดนว่ะไปไหนแล้ววะไหนละ
ดูนี่
มาตรงชายฝั่งใช่
เฮ้ยมันว้าวว่ะมันว้าวว่ะ
มาตรงนี้มาตรงนี้พวกมึงอ่ะมาตรงนี้
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไม่ยิงไม่ถึงเชฟวิ่ง
มากำลังเล่าอยู่แต่เลือดกูจะหมดแล้วนะถ้าหากว่ากูโดนตี
ไม่โดนว่ะต้นไม้บัง
รอ
อีกทีกูตายแล้วนะ
วิ่ง
เอาเสบียงบนเรือหน่อย
เราจะไปมงเรือไปให้บุ๊กรอบก่อน
โอเคสวิชสวิช
ปนัดจังสวิต กูเปลี่ยนเป็นปืนปากแต่ก่อนเผื่อถ้ามันดีไม่ถึงกูจะไปช่วย
เฮ้ยหรือว่าเอ้ย เอ้ยทำไมมันยิงไม่ได้หรือว่ามันไม่ยิงวะ โอ้ย
ไม่รู้
โอ้ย กูตาย กูตาย ทีม เหนื่อยแล้วเหรอ กูเหนื่อยกับมึงมากเลย เฮ้ยถ้าหากว่าโครงกระดูกมันอยู่ในน้ำมันยิงไม่ได้เว้ย
โดนไหมเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้มอนมันโดนป่ะ
โดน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 
โดนใช่ไหม
เฮ้ย
กระสุนปืนใหญ่จะหมดแล้วกระสุนปืนใหญ่จะหมด
โอ้ยกูตายกันละ เชยกูตายกันละ
แล้วแต่กระสุนไฟกระสุนเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยโอ้ ฮัลโหล
อุ้ย เชียร์ละไปละ
I from ตุรกี Where you come from? Where you come from?
มา กูรู้ละทำไงกับบอส เคลียร์ เคลียร์ลูกสมุน
โอเค ไปละขอบคุณครับ
เนี่ยกระสุนกูหมดเอาปืนไปจ้ำแล้ว
<laughs> อะไรว่าเจอคนไทยในผีเฉยเลย
เออ
บิชชี่ไอ้
เต็ม
เฮ้ย
เหี้ย
กระสุนไปเติมกระสุนไปเติมกระสุนไป
บิชชี่จัง
ไม่น่าเกิดมาเลยไอ้สัส
กูได้ระเบิดไฟเพื่อนกูได้ระเบิดไฟ
ขอบคุณครับ
มึงมาไอ้เปรต
บิชชี่เรียกลูกน้องอ่ะ
โอ้โอ้
อ้าว
อุ้ย
พิชิตไปแพ้แล้ว
อ้าว
เออ
โอ
สวย้
เชี่ยดิ
เร็วกว่าครั้งแล้วเอาลงเผากู
ในที่สุด
เอาไอ้เหี้ยเชฟไอ้สัส
<laughs>
ไอเชฟไอสัตว์
โอ้จบละ ไอ้เจ๊กูขอโทษ
มีอะไรบ้างวะน่ะ
อีงู
มีหัวกระโดดเหมือนเดิมปะ
เหมือนเดิม
มีตังอ่ะมีถุงตังอ่ะ แล้วก็หัวกะโหลกเหมือนเดิมแล้วก็ต้องไปให้
โอ้ยกัน
แม่มด มันสูบวิญญาณเว้ย
มันเดี๋ยวเอาเหี้ย วนไปวนมา
โอ้ พันเทอร์เอาโพส
สตั๊กเธอ
ก็มีไอ้ที่มีกระทาอยู่นี่หว่าทำไมไม่ใช่วะ
เอา
ไอ้ควายเนี่ยมาซ่อนไว้ตรงนี้เนี่ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเจหน้าหี
เดี๋ยว เดี๋ยวแบตหมดมอนเดี๋ยวแบตหมด
อะไรกู
ไอ้เหี้ย
วางอยู่นั้นอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ไม่ล่าสุดมึงถือมาล่าสุดที่มึงถือมันจะเล่นน่ะที่กูบอกว่าแบตหมดอ่ะไอ้เหี้ย
ก็กูก็เก็บไว้ที่เดิมไง
ไม่ใช่ที่เดิมที่เดิมมันอยู่ด้านเรือไม่ใช่เหรอ
ถ้าหากว่าเราใช้แล้วก็ชนะไปนานแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงเอาบิชชี่มึงตื่นมาใหม่ดิบิชชี่
โอ้โห
กระสุนปืนก็ไม่มีเลยไอ้เหี้ย
เออแล้วก็มีกระสุนวิเศษอยู่ในไม้คทาส้นตีนเนี่ย
แม่งเอ้ยตรงนี้กูยิงแม่กระทาอยู่ข้างบนเรือมันแล้วนี่ไอ้ชี้ล่างหัวคม
เออมึงชาร์จแบบ10 นาทีอะ
เอส
ยิงทีก็ตัว
เออ
เอสพี
แตกไปเลย
ไอ้เหี้ยบอกเกงกี่ไอ้สัตว์พลังคนทั้งโลกอะไอ้เหี้ย
หลังขาด
สี่คนนี่แหละพอแล้ว
ไปเลยเชฟ
กำลัง
เอส
บินหน้า
ไปอยู่ <sighs> พระอาทิตย์ช่างสดใสเหลือเกิน
ลมทะเล
โอ้ดูพระอาทิตย์สี่
เอ้ากูเลี้ยวผิด
นั่นเรือใครอ่ะไอ้เหี้ยเรือขวามือเราชิดมากเลย
ไหนวะ
ไหน
เอออะ
ขวามือเนี่ย
เออใช่
เฮ้ยเรา
ไม่มีกระสุนปืนให้มึงเล่นแล้วด้วย
เฮ้ย คน
ต้องเจรจาต้องเจรจา
ไม่มีกระสุนปืนให้มึงเล่นแล้วนะเว้ย
ฮัลโหลฮัลโหล Don't shoot don't shoot I'm low I'm low
โดนชูดโดนชูดโดนชูด
Don't shoot don't shoot ยิงกับพ่อมึงไอ้ควาย เอา
เอ้ยมันโดดมา
เฮ้ยคน
เฮ้ยมันโดดมามันโดดมา
มันโดดมามันโดดมา
ดัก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 
Don't shoot don't shoot me don't shoot me I'm friendly friendly ไหนว่ามันจะขึ้นเรือแล้วเปล่าวะ
เฮ้ยดักดักดักตรงบันไดสองคนเลย
โอเคโอเคโอเค
นี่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 กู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 
เฮ้ย
เอ้ยมันเอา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 ไอ้ขวานี่มันเอา
เอ้ามันหายไปไหนละ เอาลงไปแล้วเหรอ
เอาสมองมันจะเอาสมองลง
ระวังระวัง
มันจะถอนสมองแล้ว
ดูดู เฮ้ย เออ
มึงยังไงอะ
ฆ่ามันฆ่ามัน
เอามึงยังไงอะไอ้ควาย
ตายตายตาย
ถ้าทำบิ๊กซี่เสร็จอะสามารถต่อ quest ยาวไปได้เลย
ก็ยาวไปดิรอเหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยยิงผู้เหรอ
เออ
อืม
เฮ้ย
ยิงยิง
เฮ้ยยิงผู้ใหม่ยิงผู้ใหม่กูอยากเห็นกูอยากเห็นกูอยากเห็น ไหนวะ
เชี่ยบุกก้ระสุนปืนในเรือคือแบบ
โอ
กระจอกอะ
Jesus
จีสัส
Jesus ผู้แตก
จีสัสกาพู
ผู้แตกเต็มหน้ากูเลย ฟู
โอ้
ตูบโอ้โห
โอ้
เฮ้ยสวยสัสสัส
มาจุดตอนวันปีใหม่
โอ้
โอ้
เออ
เออ นี่แหละสงกรานต์กู
ปีใหม่ก็มาในเรือพี
สงกรานต์สงกรานต์สงกรานต์
แล้ว มันมีพลุที่เป็นรูปหมูด้วยกูเห็นที่เขาจุดอะ
ฮะยังไงวะ ยิงผู้เป็นหมู
จุดออกมาจุดออกมาเป็นหมูอะ
เพอเจอไอ้เจ
ฉันพูดจริงฉันไม่ได้พูดเล่น
ขำอะไร
มึงเปลี่ยนชุดได้ไหม
<laughs> ขำอะไร
มึงเปลี่ยนชุดได้ไหม
กูไม่เปลี่ยน ทำไมอะขัดใจมึงเหรอไม่อยากจะขัดใจตัวเอง
มึงรู้เปล่ามันบอกว่าไม่มีเรือลำไหนที่สามารถเอาชนะอะไรสักอย่างได้อะแล้วมันดูหน้าพวกเราดิเหี้ย
แล้วกูจะเปลี่ยนเป็นชุดอะไรกูไม่มีชุดใส่แล้ว กูมีแค่นี้แหละชีวิตกูอะ
ไม่มีชุดดีๆแล้วเออ
ก็ไม่มีทางนั้นแล้วอะ เดี๋ยวมันกดอ๋อเนี่ยใช่ไหม เนี่ย กูมีแต่ชุดแค่เนี้ย
ไหน
นอกนั้นไม่มีอะไรแล้วอะเนี่ยกูมีแต่ชุดแค่นี้เลย <laughs> ทำไมชุดกูมันโง่จังวะ ไอ้เหี้ยโง่ชิบหายเลยชุดกู เนี่ยดูดิ โอ้ <laughs> หนวดกระสีชมพูผมนี่ก็ปล่อยหมาไอ้เหี้ย
ผมก็ปล่อยมา
ก็ปล่อยหมามาแปะไอ้เหี้ยหัวโลนอีก
มึงดูดิไอ้เหี้ยเนี่ย
ฮะ
แขนก็ไม่มีข้างนึงตีนก็ไม่มีข้างนึงแถมหน้าเหมือนหม่อมถนัดแดกมีขี้ไคลที่คออีกต่างหากอะ
แล้วกูเหมือนอะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าสไตล์
อ๋อ ตาย
มึงเหมือน
สไตล์
ไปเลย
วายเหมือนวายเหมือนวายเหมือนวาย
ตายไปเลย
แต่ละคนโคตรไม่เหมือนโจรสลัดเลยเหี้ย
ไอ้กูเหมือนกูเหมือนกูเหมือน
เหมือนแต่เหมือนแต่ผักสลัดเลย
ไหน
ราดซอสแดกแม่งเลย โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วขวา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  เร็วขวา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 
ไม่น่าทันกูถอนเลยแล้วกันกูถอนสมอเลยแล้วกัน
ไม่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 เร็วขวาทัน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 อย่าเพิ่ง
ไม่ทัน
ทัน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 โอ้โอ้
ร้อยอ่ะ
ไม่ทัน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 
โอ้กูหมุนไม่ได้วะ
310 องศา
ถอนสมอดิ
กูไอเวน
ถอด ถอดสมอถอดสมอด่วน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  ว้า เออเออ
โอ้ขึ้นเกาะเลยไอ้เหี้ยขึ้นเกาะเลย
โอ้โอ้โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
กูเฝ้าเรือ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 
โอเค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 เฝ้าเรือสองคนเฝ้าเรือสองคน
วิ่งอะไรกันวะ
เฮ้ยเดี๋ยวกู
ไอ้บุ๊กซ่อมเรือไปไอ้บุ๊กซ่อมเรือไปก่อน
เดี๋ยวกูไปหามันเดี๋ยวกูไปหามัน
ไม่ซ่อมแล้วกูไปแล้ว
กูไปหามันกูไปหามัน
กูซ่อมอยู่กูซ่อมอยู่กูซ่อม
อ่า เดี๋ยวนะ ฮัลโหลเอาหายเอาหายไปเลย ฮัลโหล <laughs> เผาเรือไปเลยเหรอ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้ามาดีเข้ามาดีปล่อยเขาไป
เฮ้ยรอก่อนรอก่อน
ถ้ามีโอกาสก็อย่าปล่อยเพราะมันโดนชูดไง
กู <laughs> กูว่าไอ้พวกมันไม่รอแล้วอ่ะ
ไอ้บุ๊กถามจริงเปิดแล้วเหรอ
เออเนี่ยเรือนี่เรือมันไหม้แล้วเว้ยเรือมันไหม้ละเออเผาเผามันเผามัน
ไอ้มอสมอสเอาระเบิดไฟไปด้วยไปเผาเรือมัน
ไม่
นี่ไงนี่ไงเผาอยู่เผาอยู่
รอเรือเราก่อนรอดูเรือเราก่อน
โอเคโอเค
เออ นี่มันจะจมแล้ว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 
กูเปรียบในปืนลูกซองครับ
แตกไปเลยโง่เออ
อยู่บนเกาะไอ้วะหา
มึงงานโลเลยมึงก็เผาเรือเขาเลยนะไอ้เหี้ยเกินไปเปล่า
เออ เผาเรือ
โหเป็นเรือริปเปอร์นี่ก็ได้ ใช่อันนี้
โอ้เอาแล้ว
โอ้เรามานี่นานหลายปีแล้วไอ้ส้นตีนไหนส่ง quest ให้ยาเผาเรือก่อนดิ
กูส่ง quest ไปแล้ว
แล้วเจ้าของเรือหายไปไหนกัน
อยู่ไหน
อย่าบอกนะว่าออกเกมอะถ้าออกเกมเรือมันต้องจมนะ
เออ
แต่นี่มันไม่จม
น่ากลัวจังเลยตรงกูเนี่ย
เจ เฮ้ยหรือว่าเราเอานี่ไหม ไม่ได้หรอวะ
มันอยู่บนเกาะแหละมันอยู่บนเกาะ
มึงดู quest ก่อน
อื้อหืออื้อหือพังละเริ่มพังละเริ่มพังละ <laughs> ยังไงต่อกูจะดูวาระสุดท้ายของเรือมัน
นี่ไงมันอยู่นี้เนี่ย
ไหน
เนี่ย
เออเจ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 อ
เอ้า
อ่ะแม่งดิ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ บูม
เชฟเรียกมาดิเรียกมาดิเชฟมาเรียกมาดิ
บอม ฮัลโหล
ฮัลโหล
ไฮ ฮัลโหล
มึงเผาเรือมันแล้วหายได้ไอ้เหี้ยพ่อมึงตาย
บอมบอมค่ะฮัลโหล ฮัลโหล
Your boat is fire Your boat is fire on your boat fire on your boat
ไม่ ไม่ your boat is gonna fire
<laughs>
Your ship is sunk แล้ว
your boat จะจม
มันจมไปแล้ว
your boat จะจม
ฮัลโหล
Your boat is drowning. Your boat is drowning. ทีม hello
เชี่ย
มัน
are you here?
เสียง
ไม่อยู่อ่ะ
หน่อย
Are you here?
อายุเฮียมีอายุเฮียพ่อมึง
<laughs> พ่อไง
<laughs>
<laughs>
ไอ้เหี้ยด่ามันคงโครงกระดูกพ่อมึงอะ
โอ้ยโอ้ยดูเรือมันดูเรือมันดิ เหมือนคนปิ้งไก่เลย โอ้ปิ้งเรือ
กูนึกถึงฉากที่มิสเตอร์บีนมันกิน
แล้วทำไมเรือเรามันจมง่ายจังว่าเรือเขามันเรือเขากดอะจมไอ้เหี้ย
ขนมแล้วเรือรถ โดนเหยียบอะ มิสเตอร์บีนกินขนมแล้วโดนรถถังเหยียบอะ
อ๋อ อ๋อโดนรถถังเหยียบ สภาพเดียวกันเลย
แล้วมึงไปดูที่เรือมันรั่วหรือยัง
มันรั่วแล้วมันรั่วแล้ว หรือเปล่า
ใช่เหรอไอ้เชี่ยไปดูดิ
ทำไมวะ
เออไม่เห็นจะจมเลยไหม้ตั้งนานแล้วนะ
ทำไมเรือเรามันจมง่ายง่ายอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วเราจะโดนไฟด้วยไหมเนี่ยถ้ากูเอาลงไปเนี่ย
เรือมันไม่รั่วไอ้สัตว์
ส่งตีศูนย์ขึ้นไป ไม่โดน
เฮ้ยโอ้8,000จี้ กูรู้ละกูรู้ละกูรู้ละเอาอย่างงี้ดึงไปเรือมัน ดึงไปเรือมันลงแล้วก็ถอนสมอมัน เฮ้ยมันแตกเรือแตกเรือแตกแล้วเรือแตกแล้วเรือแตกแล้ว
โดนเมื่อไหร่
แตกแต่มันไม่ใช่แบบในเรือไง
เฮ้ยโดนโคตรแม่นนี่
นี่เอา เออ
<laughs> เจ้าของเรือไม่ก็ยืนอยู่เนี่ย
<laughs>
พิมพ์บอกมาดิอายุโอเคฮัลโหลอายุโอเค
Are you here? Are you here?
อายุโอเค อายุโอเค
เอาเรือจมแล้วเรือจมแล้ว โอ
ปล่อยมันไม่เนี่ยเดี๋ยวถ้าให้มันดูกับหันมาดูเรือมันเอง
้
<laughs> เรือหาย
โอ้โอ้มันยกล้อเรือยกล้อเรือยกล้อ โอ้ โอ้กูนั่งเลยเว้ยอะ
หายไปแล้ว
แล้วสรุป quest เราทำอะไร
ฮะ
มันหายไปแล้ว
อะไรนะใครหายมันเหรอ
อืม
อ๋ออ๋อเรือจมเลยว้าไปเกิดแล้วมั้ง
เอา
ไม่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 มันต้องตายก่อนมันต้องตายก่อนมันต้องตายก่อน
<laughs> พาไปเกิด
แล้ว quest เรายังไงต่อเนี่ยฮัลโหล
กูรู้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 
โอเคดีมากน้อง
โอเคไม่ต้องทำอะไรละกู
ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นน่ะ
สวย
กินกล้วยก่อน